สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็พามาเฮ็ดเวียกอยู่คอกงัวคือเก่านั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็กำลังสีหญ้าให้งัวเนาะค่ะ แดดก็ออกเร็วๆ จ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนาะค่ะ ต้องเฮ็ดงานแข่งกับเวลาแบบนี้ล่ะค่ะ เบิ่งข้าวก็ยังบ่ทันได้กินเนาะค่ะ ห่อลูกชิ้นมาก็แขวนไว้อยู่เสานั่นล่ะจ้า เบิ่งอันมื้อนี้เนาะค่ะ คุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นออกมาเก็บบักพริก ก็เลยให้แม่เพิ่นมาตัดท่อนพันธุ์ไว้ให้เนาะค่ะ ส่วนแม่เก๋ก็สิสีหญ้าไปเนาะค่ะ แม่ก็เลยได้มาเฮ็ดซอยแบบนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ก็เห็นพี่น้องหลายคนนะคะ ลงในเฟซบุ๊กเพิ่นพากันไปไต่อึ่งจ้า ท่าทางฝนก็คงสิไปแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็คงสิเข้าหน้าฝนแล้วล่ะค่ะ แต่ทางบ้านแม่เก๋ก็ยังบ่มีฝนตกมาเลยจ้า อึ่งก็ยังบ่ทันได้กินนำเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าฝนยังบ่ตกเนาะค่ะพี่น้อง ก็สู้ต่อไปค่ะ ถึงฝนบ่ตกเฮาก็เลี้ยงต่อไปล่ะค่ะ งัวก็เลี้ยงคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ฮำออกมานำจ้า ก็ได้ฮำออกมาเพื่อที่สิเอามาให้งัวนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานได้สีข้าวเนาะค่ะ ก็เลยมีฮำจ้ะ นี่ค่ะ แม่เก๋ก็เลยเอาฮำมาเทให้งัวสองแม่ลูกนี่เนาะค่ะ กับงัวท้องงัวใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นกินหลาย ก็เลยเอามาเทให้งัวสองตัวนี้ก่อนจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ความสุขของแม่เก๋ก็คือได้มาเลี้ยงงัว ได้อยู่นำงัวเนาะค่ะ ได้ดูแลงัวแบบนี้ล่ะค่ะ ก็คือความสุขเนาะค่ะ มื้อใดที่มีหญ้าให้งัวได้กินเนี่ย โอ้ย ก็มีความสุขแฮงเนาะค่ะ ส่วนมื้อใดบ่มีหญ้า มีแต่เฟียงเนี่ย ก็เป็นตาลิโตนซาดอยู่ดอกค่ะ เว้าแล้วแม่เก๋ก็เข้าไปปล่อยงัวจ้า ด้านในนั่นก็มีงัวแม่ตัวหนึ่งเนาะค่ะ เอาไปขังไว้ด้านใน เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นขึ้นจ้า ก็ได้ให้หมอปศุสัตว์เพิ่นมาผสมให้แล้วเรียบร้อยจ้า มื้อนี้ก็เลยต้องไปปล่อยเพิ่นออกมาเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าสิให้เพิ่นออกมากินหญ้านำหมู่อยู่คอกใหญ่จ้า นี่ค่ะ แม่เก๋ก็กำลังเข้าไปปล่อยเนาะค่ะ ช่วงนี้หลายๆ คอกก็คงสิประสบปัญหาเดียวกันนั่นล่ะค่ะ งัวจ่อยเนาะค่ะ ตอนนี้งัวคอกใดก็บ่มีอ้วนดอกค่ะ ถ้าเฮาบ่มีหัวอาหารให้เพิ่นกินเนาะค่ะ มีแต่หญ้าให้เพิ่น ตอนนี้เฮาก็เลี้ยงแค่ประคองไปเนาะค่ะ แค่เพิ่นมีชีวิตรอดก็ดีแล้วล่ะค่ะ นี่ลูกชายก็ออกมาซอยเวียกเนาะจ้า คิดมันแนวใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะ แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนกับเพิ่นเนาะจ้า ถ้าเฮ็ดเวียกให้แม่ แม่ก็สิซื้อของเล่นให้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งของเล่นมา เพิ่นอยากได้จ้า เพิ่นก็เลยมาขอแม่เฮ็ดเวียกเนาะค่ะ เพื่อที่สิแลกกับของเล่นจ้า นี่ค่ะ เด็กน้อยตามประสาเพิ่นเนาะค่ะ ช่วงบ่ทันได้เปิดเทอมก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ล่อใช้เอาเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดออกมานำแม่เป็นทรงสีมันๆ นี่ละแม่นโลดค่ะ สิต้องเสียเงินให้ลูกนั่นล่ะจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นเอาแฮงมาแลกเอาเนาะจ้า ก็บ่ได้ให้ฟรีๆ ให้มารับจ้างแม่นี่ล่ะค่ะ รับจ้างแม่ แม่ก็สิซื้อให้จั่งว่านั่นล่ะค่ะ แต่สิ่งที่ลูกอยากได้นั้นก็บ่ได้ว่าแพงดอกเนาะค่ะ 50-60 บาทนี่ล่ะค่ะ แต่ก็ล่อใช้เอาเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าให้เขาได้เฮ็ดเป็นเนาะค่ะ ในสิ่งที่พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้แบบนี้ล่ะจ้า ตอนนี้หญ้าอยู่สวนก็ยังพอตัดมาให้งัวกินได้ทุกมื้ออยู่เนาะค่ะ ก็รอเพียงตั้งแต่ฝนนี่ล่ะค่ะ ก็จักบ่รู้ว่าสิมาให้ยามใดเนาะค่ะ ทางอื่นเพิ่นตกเบิดแล้ว เหลือแต่ทางบ้านแม่เก๋นี่ล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้มีฝน ยังบ่ทันได้พ้อฝนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เกลือแร่มานำเนาะค่ะ ได้เกลือแร่มาลังหนึ่งจ้า นี่ค่ะ อยู่เทิงซาเล้งเนาะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์ที่ตัดทิ้งไว้เนาะจ้า แม่เก๋ก็สิเอาไปปลูก มื้อนี้เนาะค่ะ พ่อสาลีบ่ได้ออกมานาเนาะค่ะ แม่เก๋ก็เลยทำการมาเกลี่ยไก่ให้พ่อสาลีจ้า อันนี้ก็สิเป็นไก่ไข่เนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งไก่ โอ้ ไก่ท่าทางก็คงสิหิวนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ อาหารที่แม่เก๋เตรียมมาในกระคุเนาะค่ะ คือเทิงมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถืออาหาร พี่น้องก็สิสั่นๆ แหน่เด้อจ้า อันมื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็ได้เอาอาหารไปผสมมาแล้ว เพื่อที่สิเอามาใส่ฮางให้ไก่เนาะค่ะ ไก่ก็ โอ้ อ้วนอัวแฮงค่ะ ย่างบ่ดีนี่เหยียบไก่ตายได้เด้อค่ะพี่น้อง ในคอกนี้เนาะค่ะ มันหลายแฮงจ้า เบิ่งไก่ หลังจากที่แม่เก๋เอาอาหารให้ไก่เสร็จแล้ว หลังจากนี้แม่เก๋ก็คงสิเข้าบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าภารกิจเฮ็ดเวียกอยู่คอกงัวก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของแม่เก๋แหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็ขอสวัสดีค่ะ